七月初七初七นะครับคือชิวฉิกนะครับไม่ใช่ชูฉีนะฮะอันนั้นเป็นชื่ออาหารนะครับวัวก็เลยอยู่ดีเนี่ย说起人话นะพูดภาษาคนขึ้นมาเฉยเลยนะครับ人话นี่คือภาษาคนนะครับสมมติถ้าหากว่าคุณคุยกับใครไม่รู้เรื่องเนี่ยนะฮะคุณก็บอกว่านี่能不能说人话呀พูดภาษาคนได้ไหมเฮ้ย วัวเนี่ยก็เลยพาเหนียวหลางเนี่ยไป ถ้ำมองอ่ะพูดง่ายๆก็ไปขโมยเสื้อผ้าเขาด้วยฮะ ถ้าหากว่าขโมยอาภรณ์ห้าสีมาแล้วเนี่ย นางฟ้าก็จะบินกลับสวรรค์ไม่ได้ละ แล้วเขาจะต้องแต่งงานกับเจ้าอย่างแน่นอนนะวัวแก่บอกไม่รู้ว่าใช้ตรรกะอะไรมาคิดนะฮะไอพ่อหนุ่มคนนั้นก็เลย ฆ่าวัวซะเลยข้านี่แหละเอาเสื้อผ้าของเจ้าไปเอง แต่งงานกับข้าเถอะนะ ก็รับปากกันง่ายๆไหนๆข้าวสารก็กลายเป็นข้าวสุกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เจอกันแค่ปีละครั้งก็พอคือความรักของสองคนบนฟ้านั่นยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะไม่รู้จะไปขออะไร
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师，非常感谢各位的守候、陪伴和关注。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับและนี่คือรายการสอนภาษาจีนพูดคุยเรื่องวัฒนธรรมและศิลปะรายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เพื่อนๆ พี่น้องรู้จักเทศกาลแห่งความรักไหมครับเอานึกถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์ละสิฮะนั่นมันวันที่เท่าไหร่อ่ะเรากำลังจะพูดถึงวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรักของจีนนะคำว่าความรักเนี่ยเขาเรียกว่าอ้ายฉิงอันนี้คือความรักนะฮะแต่ถ้าหากว่าคนรักเนี่ยเขาจะเรียกว่าฉิงเหริน ก็ฉิงตัวเดียวกันนี่แหละแต่เหรินแปลว่าคนเพราะฉะนั้นฉิงเหรินคือคนรักเทศกาลเราใช้คำว่าเจี๋ย เทศกาลของคนรักจึงใช้คำว่าฉิงเหรินเจี๋ย ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือน7เดือน7นี่เป็นปฏิทินทางจันทรคตินะครับเพราะว่านี่คือธรรมเนียมโบราณของจีนก็จะยึดเอาหนงลี่เป็นหลักหนงลี่ชีเย่ชูชีคือคนจีนเนี่ยนะฮะเขาก็ชอบที่จะตั้งเทศกาลตามแบบ ตัวเลขสวยๆอ่ะนะครับเช่น ถ้าจงเย่ก็ชูอีนะวันตรุษจีนก็ต้องวันที่1เดือน1นะครับหรือเทศกาลต้นอู่เจ๋ไหว้บาจางเนี่ยก็ต้องอู่เย่ชูอู่ทีนี้เรามาดูว่าชีเย่ชูชีคือวันที่7นะชิวฉิกของเดือน7เนี่ยคือวันอะไรทำไมถึงตั้งชีเย่ชูชีให้เป็นวันแห่งความรักชูชีนะครับคือชิวฉิกนะครับไม่ใช่ชูชีนะฮะอันนั้นเป็นชื่ออาหารนะครับเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ชีซีเจ๋ คำว่าชีเนี่ยแปลว่าเจ็ดคำว่าซีเนี่ยแปลว่ากลางคืนก็คือเทศกาลแห่งราตรีที่7แปลอย่างนี้เพราะไหมชีซีเจ๋ชีเจ็ดซีค่ำคืนเจ๋เทศกาล หรือว่า情人节หรือว่า乞巧节คำว่าฉีเฉียวเนี่ยคำว่าฉีตัวนี้เนี่ยแปลว่าขอนะขอเถอะใช้กับคำว่าเฉียวคำว่าเฉียวเนี่ยคือ skillful หรือว่าทักษะเพราะฉะนั้นขอให้มีทักษะขอให้มีศิลปะขอให้มีความรู้มีในเกาหลีญี่ปุ่นเขมรอินเดียอินโดนีเซียถึงขนาดมีจารึกเอาไว้ที่มหาเจดีย์บุโรพุทโธเลยทีเดียว แล้วในไทยล่ะมีไหมต้องมีสิครับตำนานพระสุทนกับนางมโนราไงล่ะครับ นางมโนราเนี่ยเป็นนางฟ้า ถูกต้องไหมแล้วก็ลงมาเล่นน้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะมีนางฟ้าทั้งหมด7องค์ด้วยกันนางมโนราเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็กนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีนายพรานนะฮะไปจับ ถอดปีกไม่ใช่จับถอดปีกคือไปขโมยปีกแล้วก็เสื้อผ้าสุดท้ายเนี่ยนะครับนางมโนราก็เลยบินกลับขึ้นสวรรค์ไปไม่ได้นายพรานรู้สึกจะชื่อบุญก็เลยนำนางมโนราเนี่ยกลับไปถวายกับพระสุทนตามตำนานเนี่ยนะครับนางกินรีเนี่ยนะฮะจะลงเล่นน้ำในสระโบกขรณีเนี่ยทุกๆ7วันเห็นไหมมีเลข7ด้วยนะครับแล้วพระสุทนเนี่ยนะฮะตอนหลังเนี่ยนะฮะก็ต้องออกผจญภัยไปถึงบ้านของนางมโนรา7วัน7คืน มีตัวเลขนี้อีกแล้ว ในตำนานของฝรั่งกลุ่มดาวอัลเทอร์ หรือว่ากลุ่มดาวคนเลี้ยงวัวนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า cowherd นะแล้วก็กลุ่มดาวของสาวทอผ้าที่มีชื่อว่าเวกาตำนานของจีนเนี่ยนะฮะจะใช้ชื่อว่าหนิวหลางจือหนีที่พอเราพูดถึงตำนานของชีซีเจ๋เทศกาลชีซีแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะต้องนึกถึงตำนานชายเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า เรื่องของเรื่อง ชายเลี้ยงวัวเนี่ยเขาว่ากันว่า是个孤儿เป็นลูกกำพร้าอาศัยอยู่กับใครครับ跟着哥哥和嫂子อยู่กับพี่ชายแล้วก็อาซอแต่อาซอเนี่ย嫂子是个狠毒的人นะเป็นคนที่ใจร้ายนะครับแล้วก็มักจะไล่ให้หนุ่มเลี้ยงวัวตัวนี้ผมขอจะเรียกว่าหนิวหลางไปเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าในตำนานนี้ไม่ได้กำหนดชื่อเอาไว้ชัดเจนใครๆเขาจะเรียกว่าหนุ่มเลี้ยงวัวนะฮะออกไปปล่อยวัวทุกวันนะฮะแล้วหนุ่มเลี้ยงวัวคนนี้ก็อยู่กับวัวแก่มาโดยตลอดเรียกได้ว่ากินนอนด้วยกันเลยทีเดียวกับวัวแก่เนี่ยนะฮะวัวแก่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็รักหนิวหลางมากวัวก็เลยอยู่ดีเนี่ย说起人话นะพูดภาษาคนขึ้นมาเฉยเลยนะครับ人话นี่คือภาษาคนนะครับที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะสมมติถ้าหากว่าคุณคุยกับใครไม่รู้เรื่องเนี่ยนะฮะคุณก็บอกว่านี่能不能说人话呀พูดภาษาคนได้ไหมเฮ้ย นะแต่วัวตัวนี้นะครับ这一只牛นะ突然就说起人话อยู่ดีก็พูดภาษาคนขึ้นมาแล้วบอกว่า我呀马上就要死了ตัวฉันเนี่ย กำลังจะตายแล้วนะฉันน่ะแก่แล้วนะ แต่ว่า你不用伤心นะ别难过ไม่ต้องเสียใจมาก ฉันมีเรื่องทีเด็ดเลยจะบอก จะมีนางฟ้า7องค์เนี่ยบางตำนานก็บอก9บางตำนานบอก8แต่ส่วนมากจะบอก7นะใช้เลข7เป็นหลักแล้วนางฟ้าคนสุดท้องก็คือคนที่7เนี่ย就是最年轻最美丽คือสวยสุด แล้วก็สาวที่สุด นะครับปรากฏว่าวัวเนี่ยก็เลยพาหนิวหลางเนี่ยไป ถ้ามองอ่ะพูดง่ายๆก็ไปขโมยเสื้อผ้าเขาด้วยฮะ แต่พอขโมยเสื้อผ้าเขาเสร็จเนี่ยนะฮะวัวก็บอกว่าถ้าหากว่าลื้อเนี่ยไปเอาชุดที่เขาเรียกว่าหวูไฉหนีถังมาได้ก็คือเป็นอาภรณ์5สีนึกสภาพคล้ายๆกับผ้าที่เราเอาไปผูกตามศาลพระภูมิที่มีหลากหลายสีนะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นตำนานจีนเนี่ยก็จะห้อยอยู่ตามแขนขาของนางฟ้าจะได้บินได้ถ้าหากว่าขโมยอาภรณ์5สีมาแล้วเนี่ย นางฟ้าก็จะบินกลับสวรรค์ไม่ได้ละ แล้วเขาจะต้องแต่งงานกับเจ้าอย่างแน่นอนนะวัวแก่บอกไม่รู้ว่าใช้ตรรกะอะไรมาคิดนะฮะถ้าเป็นในปัจจุบันนี้นะครับคุณไปขโมยเสื้อผ้าเขาแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่แต่งงานกับคุณนะฮะขี้คร้านจะแจ้งตำรวจด้วยซ้ำไป แล้วทันใดนั้นเองนะฮะหนิวหลางก็ปรากฏตัวออกมาบอกว่าข้านี่แหละเอาเสื้อผ้าของเจ้าไปเอง แต่งงานกับข้าเถอะ นะ ก็ เตี่ยนโถรับปากกันง่ายๆนะฮะสุดท้ายก็เลยได้อยู่กินกัน นางฟ้าคนสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่าเป็นลูกสาวคนที่7ของอี้หวงต้าตี้กับหวังหมู่เหนียงเนี่ยก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้กับคุณแม่หวังหมู่เหนียงเนี่ยนี่เองตั้งแต่นั้นมานะครับพ่อหนิวหลางกับจื้อหนุ่ยเนี่ยก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขจนเกิดสุภาษิตขึ้นมานะครับว่า หนันกงหนุ่ยจื้อแปลว่าอะไรฮะผู้ชายเนี่ยออกไปทำไร่ไถนาส่วนผู้หญิงเนี่ยนะฮะจื้อคำว่าจื้อเนี่ยแปลว่าถักทอ นะแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมจีนด้วยซ้ำว่า เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับผู้ชายจะต้องออกไปทำไร่ไถนาเป็นประเทศเกษตรกรรมส่วนผู้หญิงเนี่ยอยู่บ้านทอผ้านะครับแล้วหนีจือเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สามารถทอผ้าได้งดงามมากๆนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยไปขายกันปรากฏว่าโหสองคนนี้เนี่ยร่ำรวยแล้วก็มีชีวิตที่อยู่สบายเรียกได้ว่าอยู่กันอย่างมีความสุขเลี่ยงเนียนโร2 ปีต่อมา这个织女呢就给牛郎生了一男一女แต่หลังจากนั้นไม่นาน หวังหมู่เหนียงเนี่ยคุณแม่ครับเสด็จแม่ที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยนะฮะก็ทราบข่าวทำไมรู้ช้าจังเลยฮะ คือเวลาบนโลกสวรรค์เนี่ยมันจะผ่านไปช้า มากนะฮะเวลาบนโลกมนุษย์เนี่ยนะครับคือผ่านไป2 ปีแล้วมีลูกแล้วนะครับบนสวรรค์อาจจะเพิ่งผ่านไปแค่2 วันเท่านั้นเองแล้วก็บอกว่าจะพาลูกสาวฉันเนี่ยกลับขึ้นสวรรค์ละ ไม่ต้องบอกอะแล้วก็พาบินขึ้นฟ้าไปเลยทีนี้หนิวหลางทำไงอะตกใจไอ้คนเลี้ยงวัวเนี่ยตกใจมีบางตำรานะครับวัวเนี่ยบอกว่าฆ่าฉันซะเถอะเพราะอะไรครับเพราะว่าวัวตัวหนิวผีไอ้หนังวัวของฉันเนี่ยมันเป็นหนังวัววิเศษถ้าหากว่าเอาหนังของฉันเนี่ยมาห่อหุ้มร่างแล้วท่านก็จะสามารถบินขึ้นฟ้าไปได้เคยเฟย上天เฟยคือบิน นะฮะก็ไม่ใช่หนังวัวทุกตัวนะครับ ทีนี้ไอ้พ่อหนุ่มคนนั้นก็เลย ฆ่าวัวซะเลยแต่อันนี้เป็นตำนานที่โหดมากอะผมไม่ค่อยชอบอะนะฮะก็เลย ไปฟังอีกตำราหนึ่งเขาก็บอกว่าคือวัวเนี่ยบอกไว้ตั้งแต่ก่อนจะแก่ตายแล้วว่าเฮ้ยหนังของข้าเนี่ยวัวตัวหนิวผีอ่ะเป็นหนังวิเศษนะ แล้วก็ตายไปพอตายปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้หนิวหลางเนี่ยก็เลยถลกหนังวัวตัวเนี้ยมาเก็บไว้อย่างดีพอทันใดนั่นเองเนี่ยนะครับ他就看王母娘娘带他的妻子飞上天了，他就特别着急นึกขึ้นได้อ๋อเรามีหนังวัววิเศษนี่หว่าก็เลยเอาหนังวัวนี่มาคลุมแล้วก็บินตามขึ้นไปซะเลย พาลูกไปด้วยนะฮะอีก2คนนะครับในขณะที่กำลังจะไล่ตามทันนะ จุยคำว่าจุยเนี่ยก็คือ ไล่ล่า ทีนี้หนิวหลางเนี่ยก็จุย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 都快追上了กำลังจะตามทันอยู่แล้วหวังหมู่เหนียงเนี่ยใช่ไหมก็ตายแล้วตายแล้วจะตามมาทันอยู่แล้วทำยังไงครับนะฮะบนหัวเนี่ยนะฮะมีปิ่นปักผมอยู่นะครับ他就把他的金簪หรือว่า金钗นะจีนคือทองนะจะใช้คำว่าจันหรือใช้คำว่าชัยก็ได้คือหมายถึงปิ่นเนี่ยนะฮะดึงออกมาพอดึงออกมาเนี่ยปา出来了之后就画在天上แล้วก็วาดลงไปบนท้องฟ้า เกิดเป็น Milky Way นะฮะเส้นทางช้างเผือก ไม่ใช่เส้นทางสายไหมนะครับอันนั้นเป็นท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ他就画出了一条银河挡住นะคำว่าหยินเหอเนี่ยหยินคือเงินเหอคือแม่น้ำนะต่างจู้ก็คือแบบ สกัดกั้นนะจะเรียกว่าหยินเหอหรือเทียนเหอก็ได้ นะฮะก็คือเวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นไอ้ทางช้างเผือกเนี่ยมันเหมือนกับ แม่น้ำขนาดใหญ่คนจีนเขาก็จินตนาการไปว่าอย่างนี้แล้วก็สกัดกั้น ระหว่างหนิวหลางกับจื้อหนี นะฮะแล้วห่างกันเท่าไหร่รู้ไหมครับ相隔了16光年光年นี่คือปีแสง นะฮะ16 ปีแสงหมายความว่าถ้าหากว่าเราเดินทางด้วยความเร็วแสงต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนจากตัวหนิวหลางไปถึงตัวจื้อหนี จะต้องใช้เวลาเดินทางถึง16 ปี คนเลี้ยงวัวก็ร้องไห้นะสาวทอผ้าก็ร้องไห้แล้วก็อยากจะมาเจอกันมากเลย ทำยังไงดีล่ะร้องไปร้องมานะครับนกกังเขนบนท้องฟ้า น่าจะไปอยู่ในอวกาศแล้วล่ะฮะก็รู้สึกเห็นใจนะครับนกกังเขนเนี่ยเขาเรียกว่าเช่ครับนะฮะก็เลยทำยังไงดีฮะ ก็เลยบินมาเป็นฝูงเลยนะแล้วก็ต่อกันเป็นสะพานขึ้นมาสวยงามโรแมนติกมากนะครับเขาเรียกว่าเช่เฉียวเฉียวนี่คือสะพาน นะครับเช่ก็คือนกกังเขนก็คือเป็นสะพานนกกังเขนขึ้นมาแล้วหวังหมู่เหนียงเนี่ย就同情他们，允许他们每年7月初7在鹊桥团圆相会一次。เจ้าแม่หวังหมู่ก็เลยรู้สึก同情สงสารแล้วก็อนุญาตอ่ะก็ได้ไหนๆข้าวสารก็กลายเป็นข้าวสุกแล้ว แต่ว่าจะให้ลูกสาวของฉันที่เป็นนางฟ้าเนี่ยเจอกับไอ้หนุ่มเลี้ยงวัวบ่อยไปเนี่ยจะดูไม่ค่อยจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เจอกันแค่ปีละครั้งก็พอนะครับทุกๆวันชิวฉิกก็คือชูชีวันที่7เดือน7นะตามปฏิทินจันทรคติเนี่ยจะให้มาพบกันที่ไหนครับเช่เฉียวก็คือสะพานนกกังเขนนี่เองในสมัยโบราณนะครับ在古代นะครับ这个七夕节的节日是女子的节日ในธรรมเนียมจีนโบราณเนี่ยไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับผู้หญิงเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยแหละนะควรจะมาให้ความสำคัญกับผู้หญิงกันเพราะฉะนั้นนะครับสาวๆก็มักจะออกมาไหว้เจ้านะฮะพูดง่ายๆ来向他祈求智慧和巧艺希望自己能够心灵手巧ขอให้ตัวเองเนี่ยมี智慧ก็คือมีสมองคือมีความรู้นะครับแล้วก็心灵手巧มือดีอ่ะมีฝีมือ对着暗夜的星空祈祷让我们的爱情永恒不变不变ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงคือความรักของสองคนบนฟ้านั่นยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะไม่รู้จะไปขออะไรแต่ว่า ขอให้ไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆนะฮะหมายความว่าเขาสองคนเนี่ย รักกันยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างกันถึง16 ปีแสงไง สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับความจริงหมดไปนานแล้วนะฮะแล้วก็ ขอบคุณมากครับขอให้ความหลัง <laughs> ไม่ใช่ความหลังความรักสมหวังนะครับสวัสดีครับ